สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาทอดกรอบปลาหมึกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หัวตั้งแต่สิไปอาบน้ำ ทอดให้น้องกินจักหน่อยก่อน อันนี้ปลาหมึกยัดใส่วุ้นเส้น ใส่หมูสับ ใส่อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ใส่แป้ง ใส่ไข่ เห็นบ่เนาะ เนาะ ป้าเดือนอาบน้ำมาใหม่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยบ่ทันได้ใส่หมวก เพราะว่าผมป้าเดือนมันยังเปียกอยู่ ป้าเดือนสิเข้าไปเสิร์ฟอาหารให้น้องกินเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งอันนี้ ป้าเดือนเฮ็ดปลูกต้นไม้ หัวแต่ปลูกใหม่ กำลังขึ้น กำลังงาม ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนเอากับข้าวไปเสิร์ฟก่อน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส สวัสดีค่ะ